แม้แต่กรุงเทพนี่ก็เป็นของเขมร มึงไม่เคยมีประเทศ
ไอ้ควาย ไอ้เต่าล้านปีอยู่แต่ในรู ไอ้ห่าเอ้ย มึงไม่ดูคลิปอะไร มันคลิปต่างประเทศ
อายเขาไหม ทั่วโลกอะ ทั่วโลกอะ มึงอายเขาทั่วโลกไหม ในโต๊ะประชุมอะ ในโต๊ะประชุมอะ เขาขว้างล้อรถให้ดูอะ ตุ้ง อายไหม <laughs> เขาว่ามึงมารุกรานประเทศเขมร มึงน่าจะรู้จักตัวเองบ้าง เพราะว่าเขาขว้างแบบนี้ก็เพื่อให้มึงสำนึกว่า ตายายปู่ยายมึงตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็คือโจรที่มารุกรานแผ่นดินของเขมรตลอดเลย แม้แต่กรุงเทพนี่ก็เป็นของเขมร มึงไม่เคยมีประเทศ
อยู่แต่ในรู มึงออกมาจากรูบ้าง ไอ้พวกเขมร ไอ้เต่าล้านปี ไอ้ควาย เออ มึงก็ออกมาดูโลกภายนอกบ้าง มึงอย่าฟังแต่ข่าวไอ้ประเทศบ้านมึงดิ ไอ้ควายเอ้ย นี่มันไปรุกราน ใครไปรุกรานมึง เออ นี่แหละ มึงไม่มีโคตรเหง้าศักราชที่จะสอนมึงไง เออ มึงไม่มีใครมาสอนมึงไง เขาว่าเขาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หมดนะพวกมึงอะ ยังจะมาบอกว่ากรุงเทพยังเป็นของเขมรอีก เขมรหัวควายเอ้ย